สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทนายความวิชาชีพโดยผมรณชัยเนตรนำพรนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการยื่นใบแต่งทนายความ เข้าไปในสำนวนของระบบ Efiling นะครับ ครับการยื่นใบแต่งทนายความเข้าไปในระบบสำนวนของ Efiling เนี่ยนะครับ ก็มีได้หลายขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการยื่นใบแต่งทนายความพร้อมกับการยื่นคำฟ้องนะครับ ซึ่งเมื่อการยื่นคำฟ้องเราก็จะต้องเลือกที่โจทก์ตรงนี้นะครับ หรือผู้ร้องเนี่ยนะครับ แล้วก็ยื่นใบแต่งทนายความพร้อมกับคำฟ้องนะครับ อีกกรณีก็คือเป็นการยื่นใบแต่งทนายความพร้อมกับคำให้การของจำเลย เราก็จะเลือกที่ช่องจำเลย หรือผู้คัดค้านตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เป็นผู้คัดค้านนะครับ ก็จะยื่นพร้อมกันได้เลยนะครับ อีกกรณีก็คือเป็นการยื่นใบแต่งทนายความหลังจากที่มีทนายความท่านเดิมอยู่แล้ว เราเป็นทนายความคนที่สองของสำนวนคดี Efiling นั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทนายความของโจทก์หรือเป็นทนายความของจำเลยก็ตามนะครับ หากเราเป็นทนายความคนที่สองเราจะต้องยื่นใบแต่งทนายความในช่องคำร้องคำขอคำแถลงตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกเข้าไปก็จะมีแท็บยื่นใบแต่งทนายความนะครับ ให้เราได้ยื่นใบแต่งทนายความตรงนี้นะครับ ครับการยื่นใบแต่งทนายความในฐานะของทนายความคนที่สองนี้นะครับ หากศาลยังไม่ได้มีคำสั่งอนุญาตหรือรับให้เราเข้าเป็นทนายความในสำนวนของ Efiling นะครับ เราก็จะไม่สามารถตรวจดูสำนวนในระบบ Efiling ได้นะครับ เราจะต้องทำการตรวจสำนวนได้โดยการเดินทางไปที่ศาลเท่านั้นนะครับ การยื่นใบแต่งทนายความเข้าไปในระบบของ Efiling ก็จะเป็นประโยชน์ตรงนี้แหละครับ หากคดีอยู่ที่ศาลไกลๆจากภูมิลำเนาของเรานะครับ เราก็จะประหยัดเวลาในการเดินทางได้เลยได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ครับครั้งนี้เนี่ยผมเป็นทนายความของโจทก์คนที่สองนะครับ โจทก์มีทนายความท่านแรกอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นทนายความคนที่สองแล้วก็ได้เข้าร่วมการพิจารณาที่ศาลแล้วนะครับ โดยการยื่นใบแต่งทนายความต่อเจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์นะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์ประทับรับต้นฉบับใบแต่งทนายความของเราแล้วนะครับ เราก็นำสำเนาใบแต่งทนายความนั้นนะครับ มาสแกนเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็นำมาเข้าระบบเพื่อยื่นให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตนะครับ ครับครั้งนี้เนี่ยผมก็จะยื่นที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เมื่อเลือกที่คำร้องคำขอคำแถลงนะครับ เลือกที่ยื่นใบแต่งทนายความนะครับ ครับ ก็จะปรากฏหน้าจอยื่นใบแต่งทนายความ ผมก็จะระบุชื่อศาลประเภทคดี แล้วก็หมายเลขคดีดำนะครับ เดี๋ยวผมขอกรอกรายละเอียดก่อนนะครับ ครับเมื่อกรอกรายละเอียดของชื่อศาลประเภทคดีและหมายเลขคดีดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เลือกที่ค้นหา ก็จะปรากฏหมายเลขคดีขึ้นมานะครับ ในช่องรายการคดี ก็เลือกที่หมายเลขคดีในช่องรายการคดีครับ ครับ ระบบจะปรากฏรายละเอียดการแต่งทนายความนะครับ ตรงนี้นะครับ รายละเอียดการแต่งทนายความครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องกรอกรายละเอียดของโจทก์นะครับ ใบแต่งทนายความของเรามีคู่ความหนึ่งคนหรือมีคู่ความมากกว่าหนึ่งคนเซ็นในใบแต่งทนายความนะครับ ตรงนี้ในใบแต่งทนายความของผมมีโจทก์เป็นผู้ลงลายมือชื่อเป็นคนเดียวนะครับ ผมก็เลือกที่มีคู่ความหนึ่งคนนะครับ โจทก์ที่เท่าไหร่ครับ หากโจทก์มีหลายคนก็ให้ใส่ลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ แต่ในกรณีที่มีโจทก์เพียงคนเดียว ระบบแจ้งว่าในกรณีที่มีโจทก์คนเดียวให้ใส่เลขหนึ่งนะครับมาก็ผมก็ใส่เลขหนึ่งลงไปครับ โจทก์คดีนี้เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ก็ระบุสัญชาติเป็นสัญชาติไทยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะต้องกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับบัตรประชาชนและหมายเลขหลังบัตรประชาชนของโจทก์นะครับ แล้วก็ใส่คำนำหน้าชื่อ แล้วชื่อ แล้วก็นามสกุลของโจทก์รวมทั้งกรอกรายละเอียดวันเดือนปีเกิดนะครับ ให้เรียบร้อยเพื่อให้ระบบตรวจสอบความถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะกรอกรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับ ครับเมื่อกรอกรายละเอียดของ โจทก์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เลือกที่ตรวจสอบก่อนนะครับ ซึ่งระบบจะทำการตรวจสอบ หากรายละเอียดของโจทก์ถูกต้อง เราจึงจะสามารถดำเนินการในการยื่นใบแต่งทนายความได้นะครับ ครับเมื่อทำการตรวจสอบแล้วปรากฏว่าข้อมูลที่ผม ระบุลงไปนั้นถูกต้อง ระบบก็จะให้แนบเอกสารนะครับ หรือว่าที่เขียนว่าเอกสารแนบตรงนี้นะครับ ก็คือใบแต่งทนายความ แล้วก็สำเนาใบอนุญาตทนายความนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเลือก สำเนาใบแต่งทนายความที่เจ้าหน้าที่ศาล ประทับตารับแล้วนะครับ พร้อมทั้งสำเนาใบอนุญาตทนายความที่ลงลายมือชื่อรับรองสำเนาถูกต้องแล้วนะครับ เพื่อมาทำการอัปโหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเลือกเอกสารทั้งสองไฟล์นี้ก่อนนะครับ ครับเมื่อผมเลือกสำเนาใบแต่งทนายความ และสำเนาใบอนุญาตทนายความที่ลงลายมือชื่อรับรองถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเลือกที่อัปโหลดตรงนี้นะครับ นี่นะครับสองไฟล์เลยนะครับทำการอัปโหลด ครับก่อนที่จะยืนยันนะครับ ตรงนี้นะครับก่อนที่จะยืนยัน ให้ทำการตรวจสอบไฟล์ซะก่อนนะครับว่าใบแต่งทนายความที่เลือกมานั้น แล้วก็ใบอนุญาตทนายความที่เลือกมานั้นเนี่ยถูกต้องหรือว่าลงลายมือชื่อรับรองสำเนาถูกต้องแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำการยืนยันครับ ครับเมื่อตรวจดูไฟล์ทั้งสองไฟล์ตรงนี้นะครับ ว่าเป็นไฟล์ที่ถูกต้องนะครับ เราก็สามารถที่เลือกยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่หากว่าท่านตรวจไฟล์แล้วปรากฏว่าท่านอัปโหลดผิดไฟล์นะครับ ท่านก็สามารถเลือกตรงนี้นะครับ คือลบไฟล์ออกนะครับ ที่เราอัปโหลดไปแล้ว ลบนะครับ แล้วก็เลือกเข้ามาใหม่ได้นะครับ เมื่อเราลบไฟล์ตรงนี้เนี่ย ระบบก็จะให้เราทำการเลือกไฟล์ ใบแต่งทนายความหรือใบอนุญาตทนายความอันใหม่ที่ถูกต้องให้เราอัปโหลดขึ้นไปใหม่ได้นะครับ ครับครั้งนี้เนี่ยเมื่อผมตรวจสองไฟล์นี้แล้วถูกต้อง ผมก็จะทำการยืนยันนะครับ ครับระบบจะสอบถามการยืนยันอีกข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้เลือกที่ตกลงครับ ระบบก็จะแจ้งว่าดำเนินการสำเร็จนะครับ เราก็เลือกที่ตกลง ครับ จากนั้นเราสามารถที่จะพิมพ์ใบยืนยันการรับเอกสารหรือรับเงินนี้เก็บไว้เพื่อ เอาหมายเลขอ้างอิงมาตรวจสอบได้ในภายหลังนะครับ หากมีความจำเป็นนะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยจะพิมพ์ก็ได้ไม่พิมพ์ก็ได้นะครับ เพราะว่าระบบก็จะแจ้งเตือนมาในอีเมลแล้วก็ เอส เอ็ม เอส ด้วยว่าเราได้มีการยื่นใบแต่งทนายความเข้าไปในคดีนะครับ เป็นหมายเลขอ้างอิงที่เท่าไหร่นะครับ ครับจากนั้นก็ถือว่าเสร็จการดำเนินการในการยื่นใบแต่งทนายความ เข้าไปในระบบ Efiling นะครับ เราจะยังไม่สามารถตรวจสอบสำนวน Efiling ที่เพิ่งยื่นใบแต่งทนายความเข้าไปได้นะครับ จนกว่าศาลจะมีคำสั่งอนุญาตนะครับ ซึ่งเมื่อศาลมีคำสั่งอนุญาตเนี่ยก็จะมี เอส เอ็ม เอส แล้วก็อีเมลแจ้งเข้ามาให้เราได้ทราบนะครับ หลังจากนั้นเราจึงจะสามารถเข้าสู่ระบบ Efiling ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ ดูข้อมูลหรือค้นหาข้อมูลคดี หรือดำเนินการต่างๆ เกี่ยวกับสำนวนคดีที่เรายื่นใบแต่งทนายความนั้นได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้การยื่นใบแต่งทนายความเข้าไปในระบบสำนวนของ Efiling นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ได้รับชมจนจบคลิปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ช่องทนายความวิชาชีพนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ